สวัสดีครับนักเรียนนะฮะชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องรากที่ 2 ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับเขาบอกอะไรฮะให้ z เท่ากับ a บวก bi และ r มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง2บวก b ยกกำลัง2เนาะ <coughs> จากจำนวนเชิงซ้อนนะครับ z เท่ากับ a บวก bi เนี่ย นะฮะเราก็ มาหาค่า r เพิ่มไม่เฉยก็คือ r มีค่าเท่ากับรากที่ 2 ของ a ยกกำลัง2บวกด้วย b ยกกำลัง2โดยที่ a เนี่ย เป็นส่วนที่เป็นจำนวนจริงนะครับ และก็ b เนี่ยเป็นส่วนที่เป็นจำนวน จินตภาพนะฮะ ซึ่งเราเนี่ยจะมีสูตรอยู่นะ สูตรในการหาของเราเนี่ยจริงๆเนี่ย มันก็จะเป็น บวกลบ แล้วก็ตัวนี้เนาะแต่ว่านะครับเราจะต้องพิจารณาที่ค่า b ก่อน ก็คือค่าที่เป็นในส่วนของจำนวนจินตภาพนะครับ ว่ามันมีค่ามากกว่า 0 หรือมีค่า น้อยกว่า 0 ใช่ไหมครับ กรณีที่1นะครับ ถ้า b เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ 0 จะมีสูตรคือบวกลบนะครับ วงเล็บนะฮะ r บวก a ส่วนด้วย2นะครับบวกกับ นะฮะรากที่ 2 ของ r ลบ a ส่วน 2i นะครับ อันนี้ก็คือสูตรที่เป็นกรณีแรกนะครับก็คือ b มากกว่า 0 และในกรณีที่2นะครับ และในกรณีที่ 2 นั้นนะฮะ จะได้ b เนี่ยน้อยกว่า 0 เมื่อ b น้อยกว่า 0 ก็จะมีสูตรคือบวกลบนะฮะรากที่ 2 ของ r บวก a ส่วน 2 ลบกับรากที่ 2 ของ r ลบ a ส่วน 2i นะครับ 2i เนาะ 2i นะครับ มีแค่นี้นะฮะ ต่างกันตรงนี้ครับนักเรียน บวกกับลบเฉยๆนะครับจำไว้เสมอถ้ามากกว่า นะฮะ ถ้ามากกว่าเนี่ย เป็นบวก ถ้าน้อยกว่าเป็นลบ นะแล้วก็ใช้สูตร นะครับที่เขาให้มานะครับ ครับตัวอย่างนะฮะเรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับ ตัวอย่างที่ 11 ครับ ตัวอย่างที่ 11เนี่ยมีอยู่ 3 ข้อเขาบอกว่าหารากที่ 2 ของจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ เรามาดูข้อที่ 1 ครับลบ16เนี่ยเป็นส่วนที่เป็นจำนวน จริงนะครับ ลบ 18i เป็นส่วน จินตภาพ อันนี้มีทั้ง จริงบวกจิน ใช่ไหมฮะ a เป็นเท่าไหร่ครับ a เป็นลบ16 b เป็น0ฮะลบ18 a เป็น 0 b เป็นลบ18นะฮะ อันนี้แหละฮะ a เป็น 3 b เป็น 4อืมฮึ เราก็มาพิจารณานะฮะ step แรกเราพิจารณาที่ค่า b ก่อนนะครับ b ของเราเป็นอะไรฮะ เป็น 0 ถ้าเป็น 0 มันจะเข้าเคสไหนนักเรียน b มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ใช้สูตรนี้นะครับ ใช้สูตรนี้นะฮะ ใช้สูตรนี้นะครับ วิธีทำนะครับ ข้อ 1 ให้ z เท่ากับลบ16นะครับ a เป็นลบ16 b เป็น 0 เห็นปะเราก็นำมาหาค่า r ก่อน r ของเรามีค่าเท่ากับรากที่ 2 ของ a ยกกำลัง2บวกด้วย b ยกกำลัง2นะฮะ แทนค่ามันก็จะได้ลบ16ยกกำลัง2บวกด้วย0ยกกำลัง2นะฮะ มันก็จะได้แบบนี้ เท่ากับ 4 ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ r มีค่าเท่ากับ 16นะฮะหลังจากนั้นเราก็เอามาแทนในสูตรนะครับรากที่2ของลบ16ปึ๊บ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 นะฮะจากสูตรอะไรฮะ r บวก a นะฮะส่วน2 r ลบ a ส่วน2นะฮะตรงนี้เนี่ยเหมือนจะผิดนะมันน่าจะเป็นอะไรครับตรงนี้น่าจะเป็น r บวก a เนาะก็คือ16บวก16ส่วน2บวกกับตัวนี้เป็น16ลบ16ส่วนด้วย 2i เนาะใช่ไหมคำตอบก็คือ4ฮะแก้นิดนึงนะฮะตรงนี้คำตอบก็คือ4นะครับเพราะว่า r ของเรามันเป็น16นะฮะ16บวก16ตรงนี้ต้องเป็นบวกนะครับคำตอบคือ4นะครับต่อมาฮะเราก็จะมาดูในส่วนของข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ยเราพิจารณาแล้วนะฮะพิจารณาแล้วว่า a เป็น0 b ก็คือลบ18และลบ18นี่เป็นไงฮะลบ18น้อยกว่า0นะฮะเราก็จะตกเคสที่2นะฮะเคสที่2เนี่ยการหารากสูตรคือบวกลบนะฮะรากที่2ของ r บวก a ส่วน2ลบกับรากที่2ของ r ลบ a ส่วน 2i ใช่ไหมฮะอย่าลืมนะฮะน้อยกว่า0เป็นลบนะฮะแล้วก็เมื่อพิจารณาแล้วว่าเป็นเคสที่2เนี่ย b น้อยกว่า0เราก็มาหาค่า r นะครับพอหาค่า r ปั๊บได้18เราก็มาแทนในสูตรตัวนี้นะฮะก็จะได้คำตอบมีค่าเท่ากับบวกลบนะฮะ3ลบ 3i นะครับข้อที่3ครับเหมือนเดิมฮะ a เป็น3 b เป็น4พิจารณาที่ b b เป็นไงฮะ b มากกว่า0 b มากกว่า0เนี่ย เข้าเคส b มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เราก็จะมีสูตรในการหารากที่ 2 คือบวกลบนะฮะ รากที่ 2 ของ r บวก a ส่วน 2 บวกกับนะฮะรากที่ 2 ของ r ลบ a ส่วน 2i นะฮะจำไว้เสมอนะครับที่ครูให้ท่องมากกว่า 0 เป็นบวกน้อยกว่า 0 เป็นลบ เราก็มาหาค่า r นะครับ step 2แล้วก็ step ที่ 3 ก็มาแทนค่าคำตอบก็คือบวกลบ 2 ลบ i โอเคนะ ไปทวนนะ ครับต่อมาครับเราก็จะมาดูในส่วนที่ นะครับ รากที่ 2 แต่ว่าเป็นของพหุนามนะครับเป็นยังไง พหุนามเนี่ยเวลาเราหาคำตอบของพหุนามเนี่ย ax ยกกำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ 0 เขาบอกว่าเมื่อ a b c เป็นสมาชิกของ r r คือจำนวน จริงนะครับโดยที่ a เนี่ย นะฮะไม่เท่ากับ 0 นะ จำได้ไหมในเรื่องของพหุนามนะครับ ax ยกกำลัง2บวก bx บวก c เนี่ยเราก็จะทำการแยก factor ออกมาก่อนใช่ปะ มี 2 วงเล็บอย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะอาจจะเป็นบวกเป็นลบก็ได้เป็นลบเป็นบวกก็ได้หรือเป็นลบลบอย่างเงี้ยแล้วเราก็นำ x สมมติว่าเป็น x ลบ หาคำตอบของสมการอ่ะ x ลบ1เท่ากับ0สมมติว่าคำตอบตัวหนึ่งเป็นอะไรดี สมมติว่าเราแยกสมการออกมาแล้วเราได้คำตอบเป็นวงเล็บ x ลบ1นะครับ x บวก2เนี่ย เท่ากับ0ใช่ไหม เราก็จะได้ x มี2ค่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่บ้างฮะบวก1กับ ลบ2อย่างเงี้ยอันนี้คือคำตอบของสมการในกรณีที่เราสามารถ แยก factor ได้ แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเราไม่สามารถแยก factor ได้อะ มันจะต้องใช้สูตรก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบรากที่2ของ b ยกกำลัง2ลบ 4ac ส่วนด้วย 2a นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม a มันต้องไม่เท่ากับ0เพราะว่าส่วนมันเป็น0ไม่ได้โอเคครับไม่เคยนะฮะ โอเคป่ะ คราวนี้ก็เหมือนกันนะครับในการหา รากที่2ของพหุนามเนี่ย เมื่อกี้นี้เราพิจารณา b แต่ว่าตอนนี้เราไม่พิจารณา b แล้วนะฮะเราจะดูที่ b ยกกำลัง2ลบ 4ac นะครับกรณีที่1นะครับ b ยกกำลัง2ลบ 4ac เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ0เราใช้สูตร นี้นะฮะ x นะฮะลบ b บวกลบรากที่2ของ b ยกกำลัง2ลบ 4ac ส่วนด้วย 2a นะครับกรณีที่1นะฮะเราใช้สูตรนี้ b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a นะฮะ กรณีที่2นะฮะถ้า b ยกกำลังสอง นะฮะ ลบ 4ac เนี่ยน้อยกว่า0เนี่ยเราจะใช้สูตรนี้นะฮะ x เท่ากับ นี่มี x ด้วยนะ x เท่ากับลบ b บวกลบรากที่2ของ absolute b ยกกำลังสองลบ 4ac นะฮะ i ส่วนด้วย 2a อย่าลืมตรงนี้เป็น absolute นะนักเรียน absolute เนี่ยหมายถึงอะไรครับ ค่าของมันที่ออกมาจะต้องเป็นบวกเสมอ ค่าใน absolute ห้ามติดลบนะฮะ เวลาเราไม่ใช่สิเวลาเราถอด absolute ออกมา ค่ามันจะเป็นบวก เพราะว่าอย่าลืมว่า รากที่2เนี่ยด้านในเนี่ยมันติดลบไม่ได้นะครับ เขาเลยต้องใส่ absolute โอเคนะ เรียนมาแล้วนะฮะ เรามาดูครับตัวอย่าง เรามาดูนะครับตัวอย่าง ที่ 12 ครับเขาบอกอะไร จงหาคำตอบของ x ยกกำลัง2บวก 4x บวก 12 เท่ากับ 0อ่ะ ขั้นตอนที่1นะครับ เราก็มาพิจารณาก่อนนะครับ ดู b ยกกำลัง2ลบ 4ac ก่อนนะครับ ว่ามันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 หรือน้อยกว่าโอ้ย ผิด หรือน้อยกว่า 0นะครับ เราก็มาพิจารณาฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ a เป็น1เนาะสัมประสิทธิ์ตัวหน้า a เป็น 1 b เป็น 4 c เป็น 12นะฮะแทนค่าในสูตรนะฮะ b กำลัง2ลบ 4ac จึกจักจึกจักออกมามีค่า น้อยกว่า 0 มันก็จะตกเคสไหนฮะ เคสที่ 2 ก็คือตัวนี้นะฮะเราก็เอาตัวนี้แหละมาแทนในสูตร แล้วก็ชึกชักชึกชักออกมาคำตอบก็คืออะไรฮะ ลบ2บวกลบ2รากที่2ของ 2i อย่างเงี้ยหรือ2ลบ2บวกลบ2 root 2i นะฮะก็แยกออกเป็น2คำตอบ นะฮะ ก็คือลบ2บวก2 root 2i กับลบ2ลบ2 root 2i นี่ ประมาณนี้ โอเคนะ แค่นี้แหละนะครับ อย่าลืมไปทวนนะครับ สงสัยตรงไหนก็ถามครูนะครับ โอเค แล้วเจอกัน สวัสดีครับ